สวัสดีครับผมอยู่บริเวณเขาหลักนะครับ มีพี่คนหนึ่งกำลังทำอะไรอยู่ตรงนู้นนะเราไปดูกันดีกว่านะครับน่าสนใจมากเลยตามไปดูกันครับ เขากำลังดันอะไรอยู่นะครับ กำลังจับอะไรอยู่เนี่ย กำลังทำอะไรของเขาเนี่ยครับกำลังดันอะไรอยู่เนาะ พี่ครับพี่กำลังทำอะไรอยู่ครับนี่
ไอ้ เรื่องลูกปลาปลาจ้าง
ปลาจริงจังเนี่ยนะ
เออ
เป็นลูกปลาเหรอครับ
เป็นลูกปลา
แล้วพี่รู้ได้ยังไงครับ
มัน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 วิ่งมันมันจอดตีน นั่นมันมันจะวิ่งไงมัน
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะได้เยอะแค่ไหน แล้วนี่เอาไปทำอะไรครับพี่
ไป ตับ ปลาจริงจังเนี่ย
อ๋อไปทอดอะไรเงี้ยเหรอ
ไปไว้คิด ครับครับ
เป็นลูกปลาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับไปตาเด็ด
ตามมาดูกันเลยนะครับ เขาบอกเขาเจอลูกปลาฝูงลูกปลานะครับแล้วเขาจะ มาไปทำปลาจริงจัง อ่างับละปิดละปิดละนั่นน่ะอ่ามาละมาละนั่นไง ดูที่จะได้เยอะแค่ไหนนะครับ โอ้ โอ้โห ไม่น้อยนะเนี่ย
ได้พูด
ไม่น้อยเลย
ได้มั้ย
ไม่น้อยเลยนะครับ เอา ตามไปดูครับตามไปดู
โอ้โห ได้นะ ที่คุยกองก็ได้มั้ย
ตามตามมาดูตามมาดูตามมาดู โอ้โหนี่ไม่น้อยเลยครับ เป็นลูกปลาตัวเล็กๆใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้ทอดกรอบอร่อยเลยนะเนาะ
อ่า พอตากแดด
อ่า
ใส่เกลือแล้วตากแดดสักแดดสองแดด
ครับ
แล้วก็ ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยนะ
เออ
อันนี้พี่เคยขายต่อเลยทำกินฮะ
ไม่ไม่ได้ทำกิน
อ๋อทำกินนะ
อ่า ไม่ขายหรอก
นี่โอ้โหนี่มาเลย
ปลาชีด้วยกู
เพียบเลยนี่ เขาเรียกปลาอะไรครับพวกนี้
มันเป็น ก็เยอะว่า ปลาจริงจังนวด
อืม
โอ้เอาเอาขึ้นเลยนี่เอามากู อ๋อ ไม่ข้าวโพนถึงกู
แล้วพี่สังเกตเห็นได้ไงครับนี่
มัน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  บอกไม่ถูกเหมือนกันแหละ มันเป็นความเคยชินแค่เคยเห็นมันนะแบบนั้นนะ
อ๋อ ครับ
มันเป็นความเคยชิน
สังเกตมองๆแล้วก็นั่นแล้วแล้วตรงนู้นเขาทำอะไรอยู่ครับตรงโขดหินนี่นะครับ
อ้าวโอ้ย
หาหอย
อ่า
หอยติบเนี่ยครับ
อ่า
อ๋อ
เอาโอ้ยเอาโอ้ย
แหมนี้ถ้าเกิดว่าได้ถัง เนาะได้ถังน้ำแล้วก็
เออใช่ใช่ใช่
ทรายหล่นนะ
ใช่
โอ้โหได้เพียบเลยเนี่ยเอาไว้กิน อ่าจริงจัง สุดยอด อันนั้นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากเลยเป็นบริเวณที่มีโขดหินเยอะๆน่าจะมีสิ่งอะไรน่าสนใจที่ชาวบ้านมาหากันนะเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนั่นนะ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
กำลังหาอะไรอยู่เอ่ย
หาหอยจ้า
เหรอขอดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ โอ้ตรงนี้ก็มีบริเวณมีปลาด้วยนะเนี่ย
มีจ้าลูกปลา
เป็นปลาเล็กๆเลยเนาะ
จ้า
มันมาติดแอ่งนะเนี่ย
จ้ามันลูกออกฟัง
ออกมาไม่ได้ นี่เขาเรียกปลาอะไรครับนี่ที่มันคล้ายๆกับอยู่ในน้ำคานเนี่ยนะ
ลูกปลาพลก
ปลาพรกเหรอฮะกินได้ไหม
กินเลยตัวใหญ่ๆนะนี่ตัวมันเล็ก
อ๋อมัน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 อยู่ที่พื้นเนาะ
ใช่ จ้า
มันไม่ชอบว่ายมันอยู่ที่พื้น เดี๋ยวผมไปดูดีกว่าเอ้าลูกไม่กลัวหอยบาดเหรอครับ
นี่ก็ล้างอยู่
กำลังล้างอยู่เนาะแล้วพี่ได้เยอะไหมครับ
จ้า เนี่ย
หอยติบใช่ไหม
จ้าหอยติบเนี่ยอยู่
หอยติบนะ อ๋ออันนี้เสร็จแล้วเหรอครับ
จ้า
อ๋อเสร็จแล้วกำลังจะกลับแล้ว
จ้า
อ๋อผมก็ว่าจะมาถ่ายดูหน่อย
<laughs>
สวัสดีค่ะ ว่าจะมาถ่ายดูว่าทำยังไง เดี๋ยวไปดูยายคนนู้นดีกว่า ตรงนี้ก็น่าสนใจมากนะครับ มี มีปลาติด แหล่งน้ำ นี่เลย ซ่อนตัวเลย นี่ปลาติดแหล่งน้ำ ไปไหนไม่ได้ ได้เยอะไหมครับ
ได้นิดหน่อย
ทำให้ดูหน่อยครับว่าเป็นยังไงหายังไงครับผม หน้าตาเป็นยังไงครับ ที่เป็นหอยติบที่มันต้องหาอย่างครับ
แบบนี้ค่ะ
ครับ
เนี่ยจ้ะ มันมีตาเล็กตาใหญ่แล้วแต่จ้า
ครับ คอคออย่างนี้
จ้าแต่ว่านี่ให้แหลมแหลม
ครับ ไอ้ที่ทุบอยู่นั่นคือเรียกอะไรครับ
อันนี้จ้า
ครับ
อันนี้เขาเรียกปันโต๊ะถ้าที่บ้านหนูนะ
ครับ ปันโต๊ะ
จ้า
ครับ
นี่อันนี้ก็ไข่แล้วนี่
อ๋อนี่ไงได้แล้ว มันคล้ายๆหอยนางรมไหมฮะเนี่ย
จ้าแต่ว่ามันตัวตัวเล็กกว่า
เขาเรียกหอยติบ
จ้า
อ๋อ แล้วพี่เอาไปทำอะไรกินครับ
ทอดไข่ก็ได้เกงเกงเลียง
อ๋อ ครับ
นี่กินดิบแบบนี้ก็ได้
ฮะ จริงเหรอ
ค่ะทำยำ
มันไม่คาวเหรอครับ
ไม่คาวจ้ะ
เหรอ ขอขอผมเปิดดูได้ไหมครับ ดูว่า โอ้แล้วพี่ก็ได้เยอะเหมือนกันเนาะ พี่ไม่ได้เอาไปขายใช่ไหม หรือว่าทำกิน
เอาไปกินจ้ะ
กินเองเนาะ
บางทีก็หาไปขายเหมือนกันจ้ะ
อ๋อ ขายขายแพงไหมครับ
ก็กระป๋องหนึ่งสามสิบมั่งห้าสิบมั่งจ้ะ
อ๋อ โอเค พี่หายผมสักตัวไหม ผมอยากจะลองชิมดูอะ ขอรบกวนหน่อยครับ ผมอยากชิมว่าเป็นยังไงรสชาติ
นะปลาทูใหญ่ๆนะ บางทีมันก็ไม่ค่อยไข่ เนี่ย
เห็นนะตอนนี้พี่เขาหาหอยติบมานะครับ สดๆเลยคล้ายๆหอยนางรมนะครับ แต่ตัวเล็กกว่า
จ้ะ
ไหนผมขอขอขอลองชิมนะ ว่าว่ามันเป็นยังไง
มันก็เค็มๆนิดหน่อย
นี่ครับ หอยติบนะครับ หอยติบ
กินกับน้ำพริกตาแดงอร่อยนะ
ออกมาจากตัวหอยจริงๆเลย มันก็คือหอยนางรมนั่นเองนะครับ
เค็มๆนิดๆหน่อย
อืม ไม่คาวเท่าไหร่แต่ทรายเยอะเลย
จ้า
<laughs>
อมน้ำเค็มเข้าไปด้วย
อืม ถือว่ารสชาติดีนะครับ สดเลย สดๆจริงๆ
เนี่ยต้องเอาตะกร้ามาล้างแบบเนี้ย
ครับ ล้างทรายใช่ไหมครับ
จ้าแล้วก็ล้างเปลือกมัน
ครับ อันนี้พี่เสร็จแล้วเหรอครับ อ๋อ เสร็จแล้วเนาะ ว้าว ขอบคุณมากเลยพี่
อ่าขอบคุณค่ะ
<laughs> วิธีทำมาหากินนะครับของชาวบ้านเลยครับ
จ้า
อันนี้คือบ้านเขาหลักใช่ไหมครับ
จ้า
ครับผม กับพวกโขดหินพวกนี้นี่ดีจังเลยนะ มีอะไรให้หากินได้
จ้า บางคนเขาก็มา
ครับ
ปลา
ทะเลด้วยนะนะเอา เก่งมากเลย โขดหินนี่มีอะไรน่าสนใจเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับหอยติบอยู่เต็มเลย เวลามาก็ระวังลื่นหน่อยนะครับ พวกนี้ก็อาจจะลื่นได้ นี่หมาทะเล อันนี้คือของหอยติบนะครับเนี่ยหอยติบเยอะเลย ที่ทำมาหากินของชาวบ้านเลยนะครับ
บริเวณใกล้ๆกันนะครับผมก็เห็นเรือประเภทหนึ่งที่มีอุปกรณ์คล้ายๆกับพี่คนแรกนะครับและน่าจะมีประโยชน์คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าไว้สำหรับ ดันในทะเลที่มันลึกขึ้นนะครับ ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับถ้าทุกท่านจะได้มีโอกาสเขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่างหรือว่ากดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครับ ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ